อัปเดตการช่วยเหลือล่าสุด เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มตกค้างรับคนละ หกร้อย บาท สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาแจ้งเตือนค่ะสำหรับในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เตรียมรับเงินกันได้เลยนะคะ ต้องบอกไว้ด้วยว่าเฉพาะกลุ่มที่ตกค้าง กลุ่มที่ตกหล่นเท่านั้นนะคะ ใครได้รับไปแล้วนะคะ ก็ได้เพียงรอบเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นค่ะ ซึ่งเงินตรงนี้นะคะได้โอนไปครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา แล้วก็โอนมาเรื่อยๆนะคะ ในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเกิดก่อนวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหก นะคะ จึงจะได้รับเงินในส่วนนี้ เขาให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาทจำนวน หก เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายนปี หกหก นะคะ เดือนละ หนึ่งร้อย หก เดือนก็ หกร้อย บาทนะคะ โดยกลุ่มที่จะได้รับเงินในวันที่ หก ธันวาคมนี้นะคะ เมื่อได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ จะต้องยืนยันตัวตน รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้เสร็จเรียบร้อยด้วย ตั้งแต่ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์นะคะ ดำเนินการเรื่องบัญชีเสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่ดำเนินการ สอง สิ่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมรับเงินเข้าบัญชีเลยนะคะ ในวันที่ หก ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วก็เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ เฉพาะกลุ่มที่ตกค้างเท่านั้นค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ นอกจากจะได้รับเบี้ยยังชีพประจำเดือนกันในวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะคะ วันที่ หก ธันวาคมเนี่ย ถ้ามีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยได้รับเงินส่วนนี้เนี่ย ก็จะมีเงินเข้าบัญชีด้วยนะคะ สูงสุด หกร้อย บาทค่ะ ดังนั้นผู้สูงอายุนะคะ ที่เข้าเงื่อนไขทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะรับอยู่สูงสุดรวมแล้ว หนึ่งพันหกร้อย บาทในเดือนธันวาคมนี้ค่ะและในกลุ่มของเด็กนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะ เดือนธันวาคมนี้ก็จะได้รับเงินในวันที่ แปด ธันวาคมเช่นเดียวกัน ผู้พิการนะคะ รับเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ได้รับเงินเร็วที่สุดเลยนะคะ สามกลุ่มนี้นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ จะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือนะคะ ความคืบหน้าบำนาญแห่งชาติ สามพัน บาทนะคะ รวมไปถึงเงินเด็กด้วยนะคะ จะมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารนี้นะคะ กดติดตามกันไว้เลยนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้ติดตามทุกครั้งนะคะ ที่มีคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ